ครับผมวันนี้ผมบอยเทพครับ วันนี้เราแวะมาเยี่ยมลูกค้าอำเภอเมืองครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาหาลูกค้าที่เขาขายของกันฮะ แล้วก็มีรายได้จากการขายของมาซื้อรถกับกับเรานี่แหละ มาดูซิว่าเขาขายอะไรกันอ่ะ ครับครับ
ที่พ่ออ้วนเนี่ย
อันนี้ครับผมเราก็มาอุดหนุนลูกค้าเรานะฮะ ก็อันนี้ครับขายคุณแม่ขายอะไรฮะ
หมูข้าวเหนียวหมูหวานหมูปิ้ง
โอเคครับช่วย present หน่อยฮะ
หมูปิ้งตับปิ้งน้ำจิ้มเยอะแยะ
ครับ
มีปลา หมูพันนี้
อันนี้อย่างฮะ
หมูส้ม
หมูส้ม ขายยังไงอ่ะ
ขายอย่างนี้แหละขายอย่างนี้แหละ
เอาตังมาเอาของไป
จำมา
ไม่พอดีว่าจะแวะมามาเยี่ยมทางนี้แหละ แต่ว่าแล้วก็เดี๋ยวเอามาซื้อของก็ไปฝากลูกค้าอีกรายหนึ่งด้วยไง
เหลือเนี่ย
นี่ครับ อันนี้คือหมูหวาน
อันนี้ปีกคนละ
อืม
วันนี้อันนี้ปีแดงเหลือไหมไปรับมามาแม่ไปรับเบียร์กันกินกันเนี่ยสี่ถุง
อร่อยฮะ พ่อค้าใจะดีให้ข้าวเหนียวมาด้วยตอนนี้ ตับกินแล้วตับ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 
เอาไปเลยสีขาวเอา
ง่า
ตกลงซื้อได้ที่ไหนครับพี่
ซื้อได้ที่ตรงข้ามค่ายวีรวัฒน์ ทหารผ่านศึกครับผม หมายถึงว่าทหารที่ผ่านการบวชมาแล้วสามเดือนครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
บวชเปิดกี่โมงถึงกี่โมงฮะ
ไอ้หกโมงถึงประมาณ สิบโมงครึ่ง
หกโมงถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งประมาณนี้ครับ
เจ็ดโมง
มาอุดหนุนได้นะครับผม บายบายก่อนนะครับ